เจริญพร สุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มื้อนี้ไปพัฒนาป่าชุมชนมาก็เลยมาแวะห้วยซะเด้ล่ะ แวะห้วย เบิ่งห้วย น้ำอยู่ห้วย ก่อนสิเข้าวัด ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 5 โมงแลง กะผ่อนคลาย พาเณรไปเฮ็ดเวียก ดำปี๋ๆ เลยพามาล้างกระโต อยู่ลำห้วย ทาง ตามวิสัยเณรนั่นน่ะ โอ้ ม่วนคัก โอ้ นั่งหย่อนขาเลย สูงอยู่เด้ ม่วนหลายเณร มื้ออื่นก็สิพามาอีก มื้อแลงก็แวะเล่นน้ำ ล้างกระโตจั่งเมือ เฮ็ดเวียกเด้ ดำปี๋ๆ ไปแกดป่าชุมชน ไป มันฮอดยามแล้งล่ะพี่น้อง ยามแล้งแล้วบัดนี้ คันบ่แกดมันก็สิไหม้ ซุมมือบอนน่ะเนาะ เว้าพื้น ซุมมือบอน อันจูด พ่อใหญ่แดงแล้วจูด สท แดง อันนี้ก็ที่เณรแฟนเลยเนี่ย ที่พ่อเณรแฟนนะ เนี่ย ฝั่งทางนี้ อันฝั่งทางนั้นก็ของพระอาจารย์ ฝั่งห้วยทางนั้นน่ะ หน้าพระอาจารย์
ว่าเขาแล้วหนาวสิ
ไปแกด เพื่อสิลดความรุนแรงของไฟป่า ไฟอันนี้ ย่านมันไหม้ต้นไม้ มันต้นไม้ เวลาคันเฮาบ่แกดแล้วมันไหม้สูง ไหม้สูงแล้วเฮ็ดให้ลวกต้นไม้ บางต้นมันอายุบ่โดน ต้นบ่ใหญ่ก็คือตายนะ ก็เลยไปแกด ตกมายามนี้มันก็ต้องมีแหละเนาะ ซุมมือบอน มือบอนไปจูดแหม ความหมายน่ะ ก็เลยไปแกด ความหมาย เฮาก็แล้วว่าหั่นก็พากันเอารถซาเล้งไป รถซาเล้งไม่ออก ไปยืมเพิ่น มื้ออื่นก็สิเอารถอีแต๋นละมั้งไป คันบ่กะ ลางเทื่อก็สิไปเอารถปิกอัพไป ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้ใช้อารมณ์สุนทรีไป จักโมงจักยาม 3-4 โมง พู้น <laughs> มันก็ม่วนอยู่เด้ ม่วนนำเขา คันบ่มีเณรก็เงียบเหงาไปแบบหนึ่ง คือจั่งหมู่เจ้ามีลูกมีเต้าล่ะ ญาติโยมทั้งหลายก็ได้ ข้อยก็มีลูกมีเต้าจั่งซี้ ข้อยก็ม่วนไปลางเทื่อ มีความสุขไป จั่งหมู่เจ้า หมู่เจ้ามีลูกมีเต้าอยู่นำ หมู่เจ้าก็กินข้าวแซ่บนอนหลับ แต่ว่าคันบ่มีลูกมีเต้าอยู่นำก็ เขาเจ้าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็กินข้าวบ่แซ่บแล้วแต่ละมื้อ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ยามเขาใหญ่มา หนีไปเข้าสู่เมืองไปหาศึกษาเรียนรู้ในเมืองในนาก็จักแนวใดแล้ว เจ้าของก็อยู่เป็นผู้เฒ่าเฝ้าวัดไป หลวงปู่หลวงตาเฝ้าวัดเฝ้าวาไป เลี้ยงไก่เลี้ยงกา <coughs> เอา <laughs> เบิ่งเณรน้อยเล่นน้ำกัน ตามภาษาเณรน่ะเนาะ
แม่ว่าถ้าผมไปเล่นผมวัดเติมบ่ครับ
แม่น บ่ต้องไปเล่นหรอก ให้เณรน้อยเขาเล่น เณรใหญ่นั่งซื่อๆ โลด ธรรมชาติยามมื้อแลงพี่น้อง ม่วนอยู่ <laughs> ม่วนจิตม่วนใจอยู่เด้ ได้ออกจากวัดจากวา พี่น้อง ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งอีหยัง ย่างมานำทาง คือเห็น เอ้า จั่งใดล่ะ จั่งเห็นแหม เบิ่งแหน่ เบิ่งดู เต่าแหม เต่าแหม เบิ่งดู ลาวกะ ความหมายน่ะ ลาวจั่งใดบุ เห็นอยู่เลาะนี่แหละ เณรน้อยเห็น ลาวก็มีชีวิตอยู่ได้ เต่าอีหยัง เต่าบก เต่าน้ำ ก็สิปล่อยไปละ ไปตามกรรมตามเวรตามยถากรรมเด้อ ผู้ข้าบ่ได้จับขังหน่วงเหนี่ยวเด้อ
เฮ้ย แต่ล่ามนะ
ไป
สิซื้อตีนข่อยนี่บ่ แต่ล่ามบ่
เออ แต่ละ เออ แม่น แม่นนะ
อยู่ซื่อนี่บ่ อยู่ซื่อนี่บ่
แม่นครับ เป็นไต่ นั่งใต้สะพานครับ
ห่วย ขึ้น <laughs> แตนล่ามติ ห่วย เออ จั่งลองเบิ่ง <laughs> แตนน่ะข้อยบ่มั่นใจเด้ แต่ว่าเผิ้งน่ะข้อยมั่นใจอยู่ เผิ้ง
กัดหัวพระเจ้า
เณรนั่นโน เณรโน บอกมันส่วยหน้าออกด้วยนะ ดำๆ
เณรโน ส่วยหน้าออกแน่ ส่วยหน้าออกแน่
ข้างแต้หูนั่นน่ะ เออ เอา โยมเห็น โยมพุ้นน่ะ นี่ไปซักแงกๆ อยู่ทางใดนั่นน่ะ
นี่วี นี่ไฟวีเมียส่ง
โอ้ย ว่าสิไปเอาหน่อกล้วยอยู่ หน่อกล้วยนำเพิ่น เอา อันเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิได้อำลาพาจากเด้อบัด ค่ำตะเว็นค่อยงวยลงแล้วก็สิได้เมือวัดเมือวาเด้อบัดนี้ ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ภาพบะเขบะขาบ้านนอกบ้านนา ถ่ายบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาให้เบิ่ง ภาพบ้านนอกบ้านนา เจริญพร